ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ ใช่คุณอ๋องไหมครับ
ใช่ครับ
ทางเราโทรมาจากรายการเกมพันหน้าครับผม มีกิจกรรมสองข้อด้วยการให้คุณร่วมครับกิจกรรมตอบคำถามหนึ่งข้อเราไป1,000 บาทข้อที่สองก็ไป2,000 บาทนะครับผมคุณจะร่วมกิจกรรมเปล่า
อะไรนะครับคือรายการอะไรครับ
กิจกรรมเกมพันหน้า รายการเกมพันหน้าเอื้อทรครับ
อ๋อนะครับ
ครับผม คำถามแรกนะครับ ง่ายๆแค่ให้ผมเปิดเพลงให้คุณฟังแล้วคุณบอกว่านี่คือชื่อเพลงอะไรถ้าคุณตอบถูกรับไปเลย 1,000 บาทนะครับผม
โอ โอเคครับ
โอเคครับ
โอเค
ไปฟังกันเลย
พยายามจะทำวิธีทุกอย่างให้เธอนั้นรักฉัน
พยายามทุกวันครับผม
ใกล้แค่ไหนคือใกล้อะ
อ่ะขออีกทีครับ
ใกล้แค่ไหนคือใกล้อะ
ไกลแค่ไหนคือใกล้นะครับ
ใช่
ทางบ้านเราบอกว่ายังไงนะครับทางบ้านบอกว่า ไม่ใช่ครับทางบ้านบอกว่าไม่ใช่ครับ ขออีกทีครับคำตอบครับ ผมให้ว่าคำแรกคือผมว่าคำแรกคือไกลครับอ่ะต่อไปว่ามา
อ๋อขอฟังใหม่ได้ไหม
ครับผม
ทันครับ
พยายามจะทำวิธีทุกอย่างให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอ ต้องการ เหมือน ที่มีปลายทางคือใจ ของเธอ
ไกลแค่ไหนคือไกล
อ่าสุดยอด ครับผม ตอนนี้คุณรับไปแล้ว1,000 บาทนะครับผม เข้าสู่กิจกรรมที่สองนะครับ
โอเคครับ
กิจกรรมอยู่ว่า คุณเคยเรียนมัธยมไหมครับคุณ แบบว่า <coughs> อาจารย์คนหนึ่ง <coughs> คุณมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมแบบว่าคุณรักเขามากแล้วเขามาเปิดรายการเราฟังอยู่แล้วเขาฟัง เขาจะรู้สึกยังไงขอคำถามจากในใจเอ้ยขอคำตอบจากในใจครับ รักเขายังไงอะไรอย่างนี้ครับ ครับผมเผื่อเขาอาจจะฟังอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือว่า
ครับผมอาจารย์ท่านนั้นชื่อว่าอะไรครับขอชื่อครับ
อาจารย์ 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 ปรีชาครับ
อาจารย์ปรีชานะครับคนมีอะไรจะบอกกับอาจารย์ปรีชาครับถ้าอาจารย์ปรีชาฟังตอนนี้อาจารย์ปรีชาโปรดรู้เลยว่าลูกศิษย์คนนี้รักอาจารย์มากนะครับว่าเลยครับ
อ๋อรู้สึกว่า
ครับผม
รักอาจารย์มากครับ
แค่นี้ครับขออีกหน่อยได้ปะขอให้มันลึกซึ้งซึ้งหน่อยได้อะ
รักอาจารย์ที่สุดในโลกเลยครับ
อ่า เมื่อคุณพูดอย่างนี้แล้ว ทางเราก็จะ วางสายคุณขอบคุณครับ ไปแล้วไปแล้วผมนึงเปิดไมค์